สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตะวันขึ้นแล้วนะคะ ตะวันขึ้นที่หลังบ้านนะคะ ตะวันขึ้นหลังบ้าน ตะวันตกหน้าบ้านนะคะ โอ้ แจ่มเลยวันเนี้ย แสงตะวัน
Can you carry her?
บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกร้อง พาน้องหมาออกมาเดินตอนเช้าๆอ่ะ เครื่องบิน เครื่องบินบิน ไขว่กัน บรรยากาศดีดีวันนี้อีกหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะ ถ่ายซอยเส้นเก่าค่ะ เครื่องบินเพิ่นบินไขว้กัน ดูท้องฟ้าถ่ายซอยวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีคักเนาะค่ะเนาะฟ้าสีครามสวยมากเลย ดูบลูเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกสวยงามมากค่ะ ลูกใหญ่สวยค่ะ ดู ลูกแบบอือหือ แพ็คอาหารเที่ยงให้น้องณลินค่ะ โอ้สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ ณลินเลิกเรียนมาแล้ว วันนี้แดดดีจะพาลงหัวดอกไม้นะคะ นี่ลงหัวดอกไม้ <laughs> ลงหัวดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ทยอยลงเรื่อยๆค่ะ วันนี้จะลงนี่ค่ะ หาที่ลงก่อนค่ะ น้องมากุกกี้ก็ได้ ได้ที่ลงหัวดอกไม้แล้วนะคะแม่บ้านจะลงตรงนี้ค่ะ ตรงหลังบ้านเนี่ยค่ะ อาเลียมของแม่บ้านขึ้นแล้วค่ะ ดู อาเลียมอาเลียมอาเลียม หัวดอกไม้หัว สีม่วงๆค่ะ นี่สีอะไรเนี่ย
No. Ah, no. Okay. Said no. You go in the crate? You wanna go in the crate? You eat dirt, you're going in the crate.
ได้ที่ลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
You can take it.
ได้ที่ลงเลย
The carry ball, the ball carry.
โอ้ย ดูค่ะมันแตกยอดขึ้นมาแล้ว
You want to carry for one, two, one, two? Go back to
พ่อลูก โอ้ยพ่อลูกเถียงกันเลย เรียบร้อยค่ะ ได้สองจุดนะคะ จุดนั้น กับจุดนี้ค่ะ ลิน
Bad catch.
Come on, girl. Really?
Come on.
Really?
Come on.
Yeah, like that. I think sun. You need to try to show.
Can you get the soccer net? Never mind.
No.
Don't throw it too fast.
อ่าฮะ โอ้กินอาหารเย็นเรียบร้อย พาน้องหมาออกมาเดิน
You want to get the, and give it to the bank. Hundred twenty. There you go. Now you're debt free.
สองพ่อลูกเล่น เกม
Uh, your turn? Okay, go ahead.
It is. Five. One, two. Payday.
One payday, seventy.
Give me the money.
Oh, you be patient. Bankers uh, need to work slowly.
Dang!
Please don't please.
One, two, three, four, five. Five, six, seven, eight, nine, ten. Baby girl.
You.
Six, seven, eight, nine, ten. Payday. Going to baby girl or payday?
Baby girl. Baby girl.
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเนี่ย เย็นก็ห้าโมงเย็นค่ะ ห้าโมงแลงอะค่ะ อืม สองพ่อลูกนั่งเล่นเกมหลังอาหารเย็นค่ะ นั่งเล่นเกมในบ้านแม่บ้านเอาน้องหมาออกมาเดิน ดูบรรยากาศตอนห้าโมงครึ่ง จะเข้าหกโมงแลง ช่วงนี้ตะเว็นจะตกช้าน้อยนึง เพราะว่าเขาเปลี่ยนเวลาค่ะ เปลี่ยนเวลาให้ เร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะ เร็วขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งเนาะ ปกติก็จะสี่โมงแลงประมาณนี้ เขาก็เปลี่ยนขึ้นมาให้เป็น ห้าโมงแลง หน้าสปริงจะเข้ามา เขาก็ ทำเวลาให้ เร็วขึ้น ตะวันจะได้ตกดินช้าประมาณเนี้ยค่ะ โอ้ย วันนี้บรรยากาศดีดีตอนเช้าๆ นกออกมาร้อง โอ้ย สบายหูเลยค่ะ พาน้องหมาเดินลงไปท้ายซอยเมื่อเช้านี้ สองพ่อลูกนั่งเล่นเกมนะเวลานี้ บรรยากาศดีดีหลายค่ะ จะเข้าสปริงแล้วก็ประมาณนี้วันหนาวมั่งอุ่นมั่งร้อนมั่งนะคะ น้องหมาโกเก ออกมาเดินกับแม่ ปล่อยให้สองพ่อลูกเขาเล่นเกมกันค่ะ หลังอาหารเย็น เดือนหน้าก็จะได้ลงเมล็ดผักแล้วนะคะ เดือนหน้าก็เอโปแล้วค่ะ ก็เริ่มลงเมล็ดพันธุ์ผัก ดูดูนกเขาค่ะ นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ นกเขานะคะ เดินอยู่นะ ไปแล้ว โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ